เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณสมชายแสวงการนะครับ คุณสมชายแสวงการเนี่ยเมื่อก่อนเป็นสื่อมวลชนเป็นนักข่าว มีประสบการณ์ในการทำข่าวไอ้เรื่องประชุมระหว่างประเทศแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ ติดตามเรื่องนี้มาคุณสมชายมองเรื่องนี้อย่างไงนะครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับคุณประเมศครับ
ครับ พี่สมชายในฐานะที่หนึ่งติดตามเรื่องนี้มาอย่างเกาะติดสอง เคยเป็นสื่อมวลชนเคยทำข่าวไอ้เรื่องการประชุมทำนองนี้มาเอาภาพรวมก่อน ผลการประชุม JBC ที่ออกมาเนี่ยในสายตาพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คง ก็ผิดหวังกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ครับ
หลักการเจรจาเนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างต้องยืนยันท่าทีของตัวเองให้ชัดเจน
ครับ
ผมเรียกร้อง ให้กระทรวงการต่างประเทศวันนี้เนี่ย ที่ทำท่าทีสุภาพอ่อนนุ่มอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนช้อย
ครับ
ตามที่บางหนังสือพิมพ์บางฉบับเนี่ยท่านเรียกเลยว่าตามก้น "เขมร"เนี่ย
ครับ
ถูกต้องแล้ว
ห้า
แต่อันเนี้ยไม่ใช่การเจรจา ไปแสดง การชื่นชมในงานพิธี
อืม
นะไม่ใช่การฉลองความครบรอบ ไทยเขมรไทยเยอรมันไทยฝรั่งเศสอันนั้นเขาต้องแสดงท่าที
ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมิตร
อืม
อันนี้เป็นการเจรจาผลประโยชน์ของชาติที่เรียกว่าเขตดินแดนทางบก
ครับ
และต่อเนื่องไปในทะเล ซึ่ง หลักการประชุม JBC น่ะใช้สำหรับการเจรจาระหว่างพื้นที่พิพาท ซึ่งในโลกนี้ก็เจรจากันนะ
ครับ
สหรัฐกับแคนาดาเจรจากันจบบ้างไม่จบบ้างน้ำตกในแองการา ก็เจรจาไม่จบนะแล้วก็คากันไว้อย่างนั้น
ห้า ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งไทยลาวก็มีปัญหาเรื่องสงครามบ้านร่มเกล้าซึ่งผมเป็นนักข่าวในสมัยนั้นเรื่องแม่น้ำเหืองกับแม่น้ำเหืองงาเนี่ยที่ฝรั่งเศสเขียนแผนที่ไว้
อืม ครับ
รวมถึงเป็นนักข่าวที่เห็นผมแต่ผมไม่เจอฮุนเซนนะ ผมเจอแต่เฮงสำรินเจอซอนซานสมัยนั้นเจอท่านเกียร์ซิมเนี่ย
อืม
ก็เรียกว่านักรบรองเท้าแตะแล้วจริงนะเขมรสามฝ่ายอ่ะตอนที่ยังอยู่และอาศัยชายแดนไทย
ครับ
ข้ามไปข้ามมาระหว่างรบกับเวียดนาม นะครับ วันนี้เนี่ย พอเป็นใหญ่แล้วเนี่ยเอาแผนที่1:200,000ของฝรั่งเศสเนี่ยมาอ้างเนี่ย เพื่อ บอกว่าจะเอาไปศาลโลกเพราะอะไรเพราะได้เปรียบ
อืม อืม
อันนั้นก็ฝั่งเขาก็ทำไป นะไอ้ฝั่งเราเนี่ยเราปฏิเสธศาลโลกตั้งแต่ 2505 แล้วนะครับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะศาลโลกเนี่ยมันมีกติกาสำคัญเลยนะครับว่า ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมตกลงกัน ที่จะไปศาลโลกจึงให้ศาลโลกพิจารณาได้ นะครับไม่ใช่ศาลอาญานึกออกไหม
ฮะ
ใครคนนายกฟ้องนายขอไม่มาไม่ได้อันนี้ไม่ใช่มันเป็นศาลตกลงระหว่างประเทศแล้วก็ไปดูนะครับไม่มีศาลไม่มีผู้พิพากษาไทยสักคนในศาลโลกอ่ะ
อืม
นะ
ครับ
มีแต่มหาอำนาจแล้วก็เป็นแอฟริกาที่เคยเป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจ ผมไปเฮกตามคดีที่ สมัยรัฐมนตรีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
ครับ
นะแล้วก็ ไปกับเพื่อนสวแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นอกเหนือจากข่าวที่ว่าแล้วเนี่ย สมัยนั้นก็เป็นประธานกรรมาธิการด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการต่างประเทศ แล้วก็เป็นรองประธานกรรมาธิการต่างประเทศในบางช่วงบางโอกาส เราเห็นเลยครับว่า วันนั้นทำไมเราต้องไป เราเนี่ย2505เราปฏิเสธแล้วแต่ทำไมปี2556ต้องไปอีก เหตุเพราะเขาฟ้องเรื่องเดิม
อืม
เขาฟ้องยึดพระวิหารไปแล้วนะ ปราสาทเขาปราสาทพระวิหารไปแล้วเนี่ยแต่เขาฟ้องบอกไอ้เขตโดยรอบเนี่ยพื้นที่โดยรอบเนี่ยเป็นของเขาไหม
ครับ อืม
อันนี้เขาเรียกฟ้องเรื่องเดิมคดีเดิมเราจึงต้องไปศาลโลกแต่วันนี้เอาเรื่องปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายช่องบกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะพยายามลากกินแดนเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ย แล้วจะต่อเนื่องกระทบไปถึงหลัก73ถ้าถอยร่นเนี่ยบางท่านก็บอกว่า1,500,000 ไร่อะนะครับไม่รู้กี่กิโลเมตรเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ย
อืม ครับ
คุณปรเมศนึกภาพนะมันจะกระทบไปถึงไหนครับอันนี้คือเป้าหมายหลักนะ
ฮะ
ดินแดนเนี่ย เอาเขาพระวิหารเอาปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองควายอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปลุกเรื่องการกระแสชาตินิยมเพื่อการเลือกตั้งของกัมพูชาของฮุนเซนซึ่ง
อืม
กำลังถูกบั่นทอนเพราะอะไรเพราะประชาชนอดอยากแต่บ้านตัวเองร่ำรวย 4,000 ล้านเนี่ยนะ
อืมอืม
ปลูกบ้านหลังละ 4,000 ล้านเนี่ยที่เห็น
ครับ
ถ่ายคลิปวิดีโอลงกันเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ในทะเล อ่าวไทยถ้าเส้นทางบกมันล่นเข้ามาในจังหวัดตราดสมมติล่นเข้ามา2 กิโล
ครับ
ลองนึกภาพ2 กิโลนะ หาดตรงนั้นหมดเลยนะ
อ๋อ
ตรงอำเภออาจจะถึงอำเภอเมืองบอกผมไม่รู้หรืออาจจะมากกว่า
ฮะ
2-3 กิโลอ่ะ คือเส้นที่เมตรหนึ่งเนี่ยทำไมไทยใช้1 ต่อ 50,000แล้วเขมรใช้1 ต่อ 200,000เพราะ1 ต่อ 200,000เนี่ยมันคาบ เข้ามา1 เซนเนี่ยนะไปไกลถึงเกาะกูดเนี่ยหายทั้งกูดทั้งเกาะ
อ่า ครับ
เผลอๆเกาะช้างมาถึงนะเกาะเปิดบ้านผมนะผมใช้คำว่าเกาะเปิดบ้านผมตระกูลผมเนี่ยอยู่เกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
ครับ
เพราะฉะนั้น ปู่ย่าตายายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าอพยพกลับมาจากเกาะกงนะ เป็นคนไทยเกาะกง <laughs> เราเสียดินแดนเกาะกงพระตะบองเสียมราชศรีสุพลทั้งที่เป็นของไทยไปแล้วให้กัมพูชาวันนี้เนี่ยกัมพูชาต้องการอะไรร่วมกับนักโกงเมืองเรียกว่าพญาละแวกก็ออกยาโกงเมืองไงนะ
อืม อืม
ก็คือ แหล่งก๊าซและน้ำมันในอ่าวไทย10 ล้านล้าน โอ้โห US ดอลลาร์มั้งพูดไม่ถูกก็เยอะมากมหาศาลขนาดไหนเพราะว่าได้ให้สัมปทานกับบริษัท
อ่า
หลายแห่งไปแล้วเชฟรอนอะไรเอ่ยเต็มไปหมดนะครับที่มีการให้ทั้งในฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา เพราะการที่ กัมพูชาต้องการ1 ต่อ 200,000มาเจรจาแล้วเคลมเลยว่าจะเอา1 ต่อ 200,000ไปศาลโลกเนี่ย ไทยต้องยืนยันเหมือนเดิมครับว่า1 ต่อ 200,000ใช้ไม่ได้
อืม ครับ
คุณปรเมศครับ แผนที่ในโลกมีตั้งแต่1 ต่อล้านนะ
อ่า
1 ต่อ 250,000 1 ต่อ 50,000 1 ต่อ
อืม
4,000 เวลาเราไปบ้านเนี่ยไปที่ดินระหว่างบ้านคุณก้องกับบ้านผม <laughs> ติดกันเนี่ยนะเขาใช้แผนที่1
ฮะ ฮะ
ต่อ 4,000 ครับ
อ่า
แบ่งว่าเฮ้ย หลักเขตมีตรงไหน แต่1 ต่อ 50,000เนี่ยเขาใช้สำหรับการแบ่งจังหวัดแบ่งสันปันน้ำแบ่งพื้นที่อำเภอจังหวัดเรียบชายแดนทั้งหมดครับ1
อืม อืม
ต่อ 200,000เป็นแผนที่กำหนดในอดีต1904 1907อ่ะวันนี้มันเท่าไหร่ล่ะมัน 2026ไปแล้ว25
อืม
26แล้วใช่ไหม
ครับ
มันแผนที่100 กว่าปีแล้วถ้าจะเอาอย่างนั้นเนี่ยไทยต้องเคลมแผนที่ใหม่ครับ แผนที่สมัยที่ไทยปกครองในอาณาจักรสยามเนี่ยไปถึงอาณาจักรจามอ่ะ
อืม
ก็คือกัมพูชาทั้งประเทศลาวทั้งประเทศจามอยู่ใต้ไส้ง่อนนะครับ นั่นแหละคืออาณาจักรไทยอาณาจักรสยามสมัยก่อน
ครับ
ซึ่งเป็น ถ้าจะบอกงั้นเอาไปตั้งแต่เขมรบอกงั้นขอเคลมไอ้คำว่าปราสาทเนี่ยเป็นของตัวเองผมบอกงั้นคุณต้องมาเคลมถึงนี่มั้งกาญจนบุรีอ่ะปราสาทเมืองสิงห์อ่ะ
อ่า ครับ
หรือเอาลพบุรีอ่ะ
ทีนี้ ครับพี่สมชายคือเท่าที่ฟังดูเนี่ยคือคุณสมชายกำลังจะบอกว่าไอ้การที่กัมพูชาเขาเปิดเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วเบื้องลึกจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ พื้นที่ปราสาทหรือพื้นที่ที่มีแต่ป่าแบบที่ทักษิณว่าแต่มันอนาคตมันอาจจะบานปลายลุกลามไปถึงเรื่องอาณาเขตทางทะเลด้วยอย่างนั้นถูกต้องไหมครับสรุปสั้นๆแบบนี้
ถูกต้องประเด็นสำคัญคือฮุนเซนบินมาพบคุณทักษิณ
อืม
วันที่กลับบ้านจันทร์ส่องหล้าเลยเนี่ยแบบเปิดเผยนั่งรถเบนซ์กันกระสุนมาเนี่ย
อืม ครับ
เพราะอะไรไม่ใช่ว่าคิดถึงกันหรอก
อืม
มาทวงเรื่องนี้
อืม
แล้ววันที่คุณอุ๊งอิ๊งยังไม่เป็นนายกอ่ะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะไปกัมพูชาเรื่องอะไร
อืม
มันก็ต้องสงสัยว่าเป็นเรื่องนั้น
อืม
<laughs> ถูกไหม
ครับ
แล้วที่ ไปเจริญความสัมพันธ์อะไรไทยกัมพูชาอะไรกันเนี่ยแบบที่กำหนดการนักข่าวทำเนียบบอกว่ามันกำหนดการกระทันหันมากเนี่ยพูดพากไปเนี่ยนะ
อืม
ถูกคุณมาเน็ตสั่งหรือเปล่า
อืม
สั่งให้ไปพบแล้วไปเจรจาอะไรเรื่องนี้
อืม
เรื่องผลประโยชน์ในทะเล เพราะเมื่อผลประโยชน์ในทะเลตกล่องป่องชิ้น ที่คนเขาเรียกกันว่าระบอบฮุนชินเนี่ยนะ
อืมระบอบฮุนชินเหรอ
<laughs> ร่วมกันเรื่องยังไงไม่รู้เนี่ยนะ
อ่า
มันก็ทำให้จุดกำเนิดของการเจรจาตกลงกัน ในเรื่องที่จะแบ่งคนละครึ่งตามที่คุณทักษิณไปพูดในงาน อะไรไม่รู้แสดงวิสัยทัศน์แกที่สองสามที่อะนะเรื่องคนละครึ่งในอ่าวไทยเนี่ยนะ
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็โนแมนส์แลนด์ทั้งหลายเนี่ยมันก็ทำให้ ไม่สำเร็จไง
ครับ
เพราะอะไรเพราะคนไทยอย่างคุณปรเมศผมและนักวิชาการทั้งหลายออกมาค้าน
อืม
กันอย่างเต็มที่กองทัพก็ค้าน
ครับ
เราก็ยืนยันว่าถ้าเจรจาเรื่อง แหล่งพลังงานในทะเลเนี่ยต้องเจรจาเรื่องหลักแผ่นดินในทางบกก่อน
อ่า
พอหลังเจรจาทางบกก่อนปั๊บ
ครับ
เดือนกุมภาพันธ์ปี นี้ผมเขียนเรื่องนี้ไว้แล้วว่า4เรื่องให้ระวัง1ขั้นตอนที่กัมพูชาจะใช้คือ1จัดชุมนุมประท้วงแล้วเขาก็ทำเห็นไหมเขาก็ให้คนงานใน
อืม ครับ
กัมพูชาในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ประท้วง2แล้วคือมีการทวงเรื่องพื้นที่
อืม
ใช่ไหมหาข้อพิพาทปะทะชายแดนซึ่งก็มีการปะทะชายแดนแล้ว4คือไปศาลโลก
อืม
เพราะฉะนั้นขั้นตอนขณะนี้เป็นการเดินเกมตาม4ขั้นตอนเขา
คือทั้งหมดเนี่ยเขาออกแบบเขาวางแผนมาเรียบร้อยไม่ใช่เหตุบังเอิญที่มีการปะทะกันเป็นส่วนหนึ่งถูกต้องไหมอย่างที่คุณสมชายอธิบายมา
เพื่อ ถูกต้องครับเหมือนเขาพระวิหารก็ปะทะกันเสร็จแล้วเอาไปศาลโลกครับ
ครับ อืมอืมอืม
คือไม่ใช่เขาวางแผนเลยมันเป็นแนวกลยุทธ์กลวิธีเดิมของ
ฮะ
กัมพูชา
อืม
ซึ่งใช้มาตลอดทั้ง3ครั้ง
ครับ
ทั้งเขาพระวิหาร 2505 ครั้ง
ฮะ
2556 และครั้งปัจจุบันแบบเดียวกันครับ
อืม อืม ทีนี้หันมาดูทางฝั่งเราตัวแทนฝั่งเราอย่างกระทรวงการต่างประเทศบทบาทที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่การไปประชุมหลังประชุมแล้วออกมาชี้แจงแถลงไขเนี่ย คุณสมชายประเมินยังไงครับว่ามันมีอะไรที่เป็นจุดอ่อนมีอะไรที่แบบแหมมันไม่เข้าท่าเข้าทางเลยหรือยังไงหรือว่าทำดีแล้วยังไง
มีคนเขาบอกผมว่า ไม่เอ่ยชื่อนะ
ฮะ
เป็นอดีตเอกอัครราชทูตผู้ใหญ่ในกระทรวง
อืม
พูดถึงโพสต์ของคนที่ออกมาต่อว่า
อืม
กระทรวงการต่างประเทศว่าอ่อนแอหน่อมแนมจะสบ ตาพี่น้องประชาชนคนไทยร่วมชาติได้อย่างไร
อ่า
นะเพราะ ผลนิด้าโพลก็ออกมาแล้วว่า ประชาชนขาดความเชื่อมั่นกระทรวงการต่างประเทศขาดความเชื่อมั่นเนี่ยนะ
ฮะ
ควรเร่งแก้กอบกู้ศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่นประชาชนกลับมาเถอะครับเนี่ยนะ ท่านตอบผมว่ามีคนคิดอย่างนั้น แต่ยากด้วยสายบังคับบัญชา
อืม
บุคลิกผู้บริหารก็กำลังพยายามช่วยพูดกันอยู่แต่ถูกครอบโดยกลไกการเมือง
อืม
ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับ
ท่านอดีตเอกอัครราชทูต ใหญ่ของประเทศไทยเอ่ยคนก็รู้จัก
ฮะ
นะครับ บางท่านก็พยายามที่จะบอกว่ามันเป็นการแยกหน้าที่กันระหว่างกองทัพ กับกระทรวงการต่างประเทศผมบอกไม่ใช่ครับนี่คือทีมไทยแลนด์
อืม
เวลาเจรจาเนี่ยมันคือทีมไทยแลนด์ครับ กองทัพมีหน้าที่ปกป้องดินแดนผมออกมาทวงหลายครั้งว่ากระทรวงการต่างประเทศเคยเรียกเอกอัครราชทูตไทยตัวทีกัมพูชาประจำประเทศไทยมาที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วยื่นโนติส เรียกว่าหนังสือประท้วงหรือยัง
อืม
ไม่มีนะครับ
ครับ
กระทรวงต่างประเทศแถลงน้ำแนมบอกมี4ครั้งผมตรวจสอบแล้ว4ครั้งเป็นการยื่นประท้วงในระดับกองกำลังสุรนารีและกองทัพภาคที่2ในพื้นที่
อืม
ที่กัมพูชารุกล้ำเข้ามาขุดคูเรต150 เมตรพร้อมตั้งปืนกลในดินแดนไทย นะครับจนกระทั่งยอมถอนออกไปแต่ถอนออกไปเนี่ยก็ไปตรึงกำลังด้านอื่นนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงระหว่างกันเนี่ยยังมีอยู่รวมถึงได้ก่อนถอยออกไปเนี่ยได้วางกับระเบิดไว้เต็มไปหมดนะครับ
อ่าแปลว่าอะไร
กระทรวงต่างประเทศต้องเรียกทูตมาประท้วงครับ
อืมแปลว่าถ้าฟังจากที่คุณสมชายแล้วโอเคที่เนี่ยเขาอาจจะสะท้อนว่าจริงๆข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศก็อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอย่างที่ควรจะทำแต่มันติดตรงการเมืองที่ไป ครอบงำกระทรวงการต่างประเทศอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ พยายามชี้แจงผมอย่างนั้นแต่ผมก็บอกว่าตอนผมเป็นบรรณาธิการข่าว
อืม
นะครับผมประชุมเนี่ยผมจะยึดมั่นและบอกน้องๆนักข่าวว่ามี3กระทรวงที่น่าเชื่อถือมากนะสมัยนั้นท่านพลเอกสิทธิ์จินโรจน์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ
อืม อืม
ผมก็พูดถึงกระ
สิทธิเสวตศิลาใช่ไหม
ทรวงสิทธิ์เสวตศิลาใช่สิทธิ์จินโรจน์นันมหาไทย
อ่า อ่า ฮะ
ผมก็พูดว่ากระทรวงการต่างประเทศ นะครับข้าราชการเป็นมืออาชีพ
ครับ
นับถือได้กระทรวงสาธารณสุขมีหมอ
อืม
นับถือได้กระทรวงยุติธรรมตอนนั้นยังไม่ได้แยกศาลออกมานับถือได้
ครับ
วันนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศ เป็นกระทรวงสุดท้ายที่ผมหมดความเชื่อมั่นหลังจากหมดความเชื่อมั่นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงยุติธรรมไปแล้วแต่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแค่สภาเพิ่งฟื้น
อืมอืม ครับ
คืนความเชื่อมั่นกลับมานะ
อืม
ศาลยุติธรรมเนี่ยเขาแยกออกไปแล้วก็ยังเชื่อมั่นอยู่แต่กระทรวงยุติธรรมก็มีปัญหากระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เป็นกระทรวงที่มืออาชีพมากที่สุดนะ
อืม
ในการที่ท่านเจริญสัมพันธไมตรีตั้งแต่พญาโกษาเหล็กพญาโกษาปานนู่นน่ะถูกไหม
ฮะ ฮะ
แล้วท่านทำหน้าที่ในการต่อสู้ที่ศาลโลกเนี่ยท่านทูตแสบเนี่ยผมไปชื่นชมท่านนะผมไป
ฮะ
เฝ้าติดตามอยู่ที่เฮกอ่ะทั้งที่เฮกก็ไม่มีอะไรเป็นที่เที่ยวไปที่ต้องไปนั่งเฝ้ากันเนี่ยนะ
ครับ
7 วัน 7 คืนเนี่ยนะ
อืม
สู้กันแบบสุดฤทธิ์อ่ะ
อืม
แต่ขณะที่กลไกการเมืองพยายามครอบงำขนาดนั้นเนี่ยไม่สำเร็จนะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมปลุก ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศครับเหมือนวันหนึ่งที่ ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาไม่ยอมเขาลุกฮือขึ้นมา จนกระทั่งเรื่องจำนำข้าวเนี่ย
อืม
เขาออกมาบอกประชาชนว่ามันโกงยังไงมันกินยังไง
อ่า
มันทำประเทศชาติเสียหายยังไงวันนี้กระทรวงการต่างประเทศ ถ้าท่านยังจะมีน้ำหน้ามีน้ำยามาสบตาประเทศไทยหลังจากเปลี่ยนรัฐมนตรี ซึ่งไม่มีความเป็นมืออาชีพผมบอกเลย
อืม
ความเป็นทูตโดยไม่เคยผ่านอธิบดีกรมไหนก็ตามเนี่ยนะ ผมทราบมาว่าข้าราชการเขาติฉินนินทาว่าไม่เคยบริหารงาน
อ่า
ท่านก็เคยทำตัวเป็นแค่ลูกน้อง
อ่า คือหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าคุณมาลิตที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเทียบโดยมาตรฐานของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
นักการเมืองหิ้วกระเป๋า
แล้วเนี่ย ไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานอย่างนั้นหรือเปล่าเอาพูดกันแบบง่ายๆแบบเนี้ย
คือถ้ามาจากคนที่เป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศนะ
อ่า
ไม่นับอย่างคุณสุรพงษ์ไม่นับอย่าง
อ่าอ่า
ใครต่อใครที่คุณทักษิณอะไรที่แกเป็นนักการเมืองโดยตรงวิ่งเข้าไปอะนะไอ้พวกนั้นเนี่ยไม่เทียบแต่ถ้าเทียบกันเนี่ยผมก็ไม่อยากไปดูถูกกล่าวหา
ครับ อืม อืม
แต่ว่าอย่างถ้าเป็น อดีตทูตหลายคนเนี่ยนะส่วนใหญ่ เขาจะผ่านเกณฑ์อย่างนี้ครับคือหนึ่งเนี่ยท่านเป็นข้าราชการแล้วก็ไต่เต้าเลขาเอก ที่ปรึกษาอัครราชทูตแล้วก็เข้ามาเป็นทิบดีกรมสนธิสัญญาบ้างกรมการกงสุลบ้างกรมสารนิเทศบ้างเป็นปลัดกระทรวงบ้างแล้วก็ออกมาเป็นทูต
อืม
แต่บางคนเนี่ยเป็นแค่ทูตอย่างเดียว
อืม
หมายความว่า ดูเหมือนจะบริหารเยอะนะเป็นทูตต่างประเทศนะ แต่ในนั้นในสำนักงานทูตเนี่ยมีข้าราชการไม่กี่คนนะไม่ถึง10คนนะ
ค่ะ
เวลาอยู่ต่างประเทศอ่ะที่เหลือเนี่ยเป็น local staff และคนขับรถแม่บ้านแม่ครัว
อืม อืมอืม
สถานทูตทั้งหมดมีอยู่แค่นั้นแหละ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นทูตพาณิชย์ทูตทหารเนี่ยเขาอยู่กระทรวงอื่น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเอกอัครราชทูตไม่ได้หมายความว่าท่านมีความรู้ความสามารถในเชิงบริหาร
อืม
แต่ท่านมีความสามารถในการไปเจริญสัมพันธไมตรี ไปกินเลี้ยงไปเต้นรำไปพูดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้ การเจรจาระหว่างประเทศไทยกัมพูชาเรื่องชายแดน ไม่ใช่การไปงานเลี้ยงเต้นรำครับไม่ใช่งานสโมสรสันนิบาตไม่ใช่งานชนแชมเปญ
อืม อืม
มันเป็นการต้องทุบโต๊ะหนักแน่นยืนยันหนึ่งประเทศไทยไม่ยอมรับศาลโลก
อืม ฮะ
เพราะเราปฏิเสธ สองเราจะไม่ไปศาลโลกเลยนะสอง
ครับ
เรายืนยันแผนที่1:50,000ของเรา ไม่ใช่1:200,000ไม่มีการพูดสามจะต้องเอาการเจรจาเรื่องพื้นที่ชายแดนทั้งหมด ตลอด800 กิโลเมตรเนี่ยตารางกิโลเมตรถ้าจะเจรจาตรงไหนเจรจาได้จุดไหนวางหมุด จบ
อืม
จบอันไหนไม่จบทิ้งไว้แบบน้ำตกไนแองการาระหว่าง
ฮะ
แคนาดากับสหรัฐ
ฮะ
ถูกไหมเพราะตรงไหนจะใช้พื้นที่ร่วมกันก็ใช้ตรงไหนไม่ใช้ก็ไม่ใช้
คือไม่จบก็ไม่ต้องคุย อ่า ฮะ
แต่อย่าเปลี่ยนอย่ามาแถลงการปล่อยให้กัมพูชาแถลงฝ่ายเดียว
อืม อืม
แล้วของเราเนี่ยออกได้แค่โพสต์เฟซบุ๊กไม่ใช่
อ่าอ่า
แถลงหนักแน่นหน่อยผมยังไม่เห็นรัฐมนตรีพูดอะไรเลยปลัดกระทรวงอยู่เปล่า
อืม
อธิบดีกรมสารนิเทศเนี่ยแถลงเป็นเอกสาร แถลงอย่างเป็นทางการ
ครับ
ประท้วงอย่างเป็นทางการครับ
อืมครับ
ทำตัวแบบมืออาชีพครับ
ครับ
ไปดูกัมพูชาดิเขาไล่กันตั้งแต่รัฐมนตรี
อืม
ที่มาเจรจา รัฐมนตรี ต่างประเทศทำหนังสือมาชวนไทยไปศาลโลกเห็นไหม
อืม
คุณมาเนตนายกฮุนเซนซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะโดยหน้าที่อ่ะแต่ว่าเกี่ยวพันทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของตระกูลฮุนอ่ะถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดเรื่องเดียวกันหมด
อืม
ของไทยอ่ะพูดคนละเรื่องได้อย่างไร ถ้ากองทัพไม่ออกมาประชุมสี่เหล่าทัพ นะโดยการให้พื้นที่กองทัพภาคหนึ่งภาคสองจัดการเรื่องปิดชายแดนเนี่ยนะ
อืม
ผมว่ารัฐบาลก็ไม่ทำอะไรอ่ะหน่อมแนมอยู่นั่นแหละ
อืมอืมครับ
นะครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการประชุมสมช ด่วนวันนี้นะคุณสมชายเรื่องประเด็นเรื่องที่กัมพูชาเขาจะหยุดเขาไม่ใช่เขาจะละเขาทำไปแล้วเนี่ยหยุดซื้อไฟหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตไทยก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้ทางกองทัพเนี่ยเสนอไปก่อนหน้าที่กัมพูชาจะแสดงไอ้เรื่องเหล่านี้แล้วแต่ปรากฏว่าเราก็ยึกยักยึกยักจน กัมพูชาเขาเริ่มเกมก่อนเหมือนกับกัมพูชาเขารู้ว่าเราจะเดินเกมอะไรตลอดเลยอย่างนั้นคุณสมชายสังเกตแบบนี้หรือเปล่า
คือกัมพูชาเขาเคยเป็นประเทศคอมมิวนิสต์มาเก่า
อืม
วันนี้เขาก็ยังเป็นประเทศเผด็จการนะ
อืม
ถูกไหมฮะเขาไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยแท้จริงหรอกนะมันเผด็จการซ่อนรูปอ่ะทีนี้เขารู้อยู่แล้วว่าไทยจะตัดไฟ
ครับ อืม
เขาก็ ไปซื้อไฟจากบริษัทลูกเขาอ่ะ
อืม
ซึ่งผลิตได้เองอ่ะถูกไหม
อ่า
คือครับกัมพูชาได้ใช้ไฟแพงกว่าไทยนะผมบอกให้
ครับ
ถ้าคุณซื้ออินเทอร์เน็ตก็จะมีบริษัทของลูกสาวที่ขายอินเทอร์เน็ตก็ไปซื้อจากไทยซะ
อืม
แล้วถามว่าใครได้เสียประโยชน์มันก็มีแค่ไทยบางคนเท่านั้นที่เสียประโยชน์ส่วนน้อยแต่ถ้าคิดประโยชน์ แห่งชาติเนี่ย
อืม
มันยอมไม่ได้
ครับ
และที่สำคัญนะ การปิดคนไม่ให้ข้ามไปเล่นการพนันคาสิโนเนี่ย มันจะช่วยคนไทยด้วยซ้ำไป แม้กระทั่งคนไทยที่มันไปทำเจ้าของบ่อนคาสิโนกันอยู่ฝั่งนั้นน่ะ คุณอย่าไปฟังมัน นะถูกไหมสินค้าการเกษตรบางส่วนเนี่ยเราก็พึ่งพิงกัมพูชาแต่ไม่จำเป็นส่วนใหญ่หรอกครับกัมพูชาเป็นส่วนใหญ่พึ่งพิงจากเรา
อืม ครับ อืม
ก็ปิดพรมแดนให้หมดผมเสนอปิดหมด นะครับจนกว่ากัมพูชาจะกลับมาเป็นเด็กดีในการเจรจา
ครับ ครับ ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับคุณสมชายครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลจะขยับยังไงนะหลังจากสถานการณ์นี้ดูแล้วหลายคนก็เป็นห่วงว่าเราจะเสียเปรียบเขามากขึ้นวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมชายแสวงการนะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เป็นอดีตสื่อมวลชนที่ เคยทำข่าวแนวแบบนี้มานะฮะทีนี้เรามาดูกันครับว่า ความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ฟังว่าเริ่มตั้งแต่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาแถลงการฝ่ายเดียวแล้วก็มีข้อความที่ทำให้คนไทยตกอกตกใจกันนะครับจนกระทั่งกระทรวงการต่างประเทศต้องโพสต์ Facebook คนก็ไปด่าว่า เรื่องแบบนี้ทำได้แค่โพสต์ Facebook เหรออีก1ชั่วโมงต่อมากระทรวงการต่างประเทศถึงออกแถลงการแล้วก็ยืนยันว่าในที่ประชุม JBC ไม่มีการคุยกันเรื่องของไอ้การตกลงว่าจะใช้แผนที่1ต่อ2แสนพูดง่ายๆว่ากัมพูชาเนี่ยมันพูดเอาฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีการคุยกันเรื่องว่าจะเอาพื้นที่พิพาท4แห่งจริงๆเราไม่ได้ไปพิพาทด้วยหรอกไอ้พื้นที่4แห่งเนี่ยเราถือว่าเป็นของเราแต่กัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของเขาและจะเอาไปขึ้นศาลโลกเรื่องนี้ไม่มีการคุยกันกระทรวงการต่างประเทศก็ออกแถลงการมานะแต่อย่างที่คุณสมชายบอกว่าเราควรจะมีท่าทีที่แข็งแรงกว่านี้ไหมดุดันกว่านี้ไหม ไม่ใช่ก้าวร้าวแต่ว่าดุดันกว่านี้เช่นเรียกทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยมายื่นหนังสือประท้วงยื่นโนติสไปเลยเฮ้ยคุณเขียนแถลงการแบบนี้มันไม่ถูกต้อง อะไรแบบนี้หรือเปล่า นะฮะ คือถ้าประชาชนไม่สร้างกระแสกดดันเนี่ยเราก็คงจะได้อ่านแต่แถลงการที่สวยหรูนะครับไพเราะเพราะพริ้งนะทุกอย่างดูดีหมดเลย อะไรแบบนี้